มาดูข้อที่สี่นะครับให้หารากที่สองของ สามหมื่นสี่พันห้าร้อยเก้าสิบหกนะครับ เอาละ อย่างน้อยที่สุด มันลงท้ายด้วยสองหลักสุดท้ายของมันนะครับเนี่ยสี่หารลงตัวแปลว่ามีสี่เป็นตัวประกอบแน่ๆ นะครับ ลองเช็คผลบวกเลขโดดดูบ้าง เช็คผลบวกเลขโดดดูบ้าง สามบวกสี่บวกห้าบวกเก้าบวกหก นะครับ นะ หรือเช็คคู่ครบเก้า คู่ครบเก้าคู่ครบเก้า คู่ครบเก้า นะ อย่างนี้แปลว่า มันมีคู่ครบเก้าครบหมดเลย แปลว่า จะหารด้วยเก้าลงตัวด้วยนะครับมีเก้าเป็นตัวประกอบนะครับอ่ะงั้น นอกจากสี่แล้วก็มีเก้าด้วยนะ งั้นคุณเริ่มดูก่อนว่า ถ้าจะเริ่มต้นจากเก้าเป็นหลัก มันคือเก้าคูณกับอะไร นะครับ เก้า สาม ยี่สิบเจ็ด เก้า แปด เจ็ดสิบสอง เก้า สี่ สามสิบหก เก้า สี่ สามสิบหก เพราะฉะนั้นมันก็คือเก้าคูณกับ สามพันแปดร้อยสี่สิบสี่ นะครับเดี๋ยวเราก็จะแตก สามพันแปดร้อยสี่สิบสี่ ต่อนะครับ อ่ะโอเค สามพันแปดร้อยสี่สิบสี่ เนี่ยอย่างเงี้ยมีสี่เป็นตัวประกอบแน่นอนนะครับเพราะฉะนั้นมันคือสี่คูณกับอะไรนะครับ สาม แปด สี่ สี่ลองสี่ไปหานะครับ เก้า สี่ สามสิบหก สี่ หก ยี่สิบสี่ชักสี่ตัวนี้ลงมาสี่ หนึ่ง สี่ นะก็เป็นสี่คูณด้วยเก้าร้อยหกสิบเอ็ด นะครับ ตอนนี้ทั้งสามจำนวนเนี่ยนะครับ เป็นจำนวนกำลังสองหมดแล้วนะครับ นะเก้าร้อยหกสิบเอ็ดเนี่ย มันคือสามสิบเอ็ดยกกำลังสองครับ นะเป็นเลขยกกำลังที่คนจำได้นะครับเป็นเลขยกกำลังที่คนจำได้ มันแตกเป็นอย่างอื่นไม่ได้แล้วด้วยนะครับลองนึกดิสามสิบเอ็ดเนี่ยมันเป็นจำนวนเฉพาะ นะมันแตกเป็นอย่างอื่นไม่ได้อีกแล้วนะครับนะ ครูโน้ตไปให้ตรงนี้นะครับ สามสิบเอ็ดยกกำลังสอง เท่ากับเก้าร้อยหกสิบเอ็ด เพราะฉะนั้นตอนที่ถอดกรณที่สองของเก้าร้อยหกสิบเอ็ด จึงออกมาเป็นสามสิบเอ็ดนะครับ หารากที่สองครับมันก็ต้องออกมา สองเครื่องหมายนะทั้งรากที่สองที่เป็นบวกแล้วก็รากที่สองที่เป็นลบนะครับ โอเคครับ